สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งเนาะมาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ อืม Your action will temporarily be limited. Are you okay with ฮะ คือ การกระทำของเราจะถูกกำเอ้ยจะถูก กับไอ้นี่ครับผมจำกัดเอาไว้อ่ะเอาไหมเอา ยังไงก็จะเล่นอยู่แล้วอ่ะ อืม กิลลาดเป็นไรไปอ่ะ เขาได้ยินเสียง ของโลกเนาะ เออได้ยินเสียงของโลกอยู่แล้ว อือหือ อ่าฮะ อ่าฮะ ว่าไงว่าไง It spoke of fall of humanity ก็คือเขาบอกใช่มันบอกว่ามนุษย์มันไม่จำเป็นเนาะ นั่นมัน The world are clear the words were clear in the not so distant future humankind will be extinct ครับผม คือคำจากสวรรค์หรือจากโลกใบนี้เนี่ยนะ เป็นอะไรที่ชัดเจนมากว่าในอีกไม่ช้า มนุษย์จะสูญพันธุ์ ฉันก็ได้ยินนะเว้ย <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม The human นะฮะ have made one too many mistake, therefore they will be removed from this เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ได้ยินจริงเปล่าเนี่ยหรือว่าโมเมถูก Professor Kronos also believed that would be the case อ่ะฮะ if even the voice of the planet is saying so ก็คือโครโนสก็เชื่อแบบนั้นเนาะตอนนี้แม้แต่เสียงของโลกใบนี้ก็พูดอย่างนั้นนะ ว่ามนุษย์เนี่ยนะจะสูญพันธุ์อะไรแบบนี้ I'm sure that exactly why Kronos didn't added this อ๋อคือโครโนสเชื่ออย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงใส่ข้อมูลนี้ลงไปใน report ของตัวเอง เสียงของโลกใบนี้เหรออ่าฮะ Not the name of I would have chosen for simple alert system ฮะก็คืออ๋อเหรอ Professor บอกว่าไอเสียงเนี่ยมันไม่ใช่เสียงของโลกใบนี้จริงๆแต่เป็นเสียงของข้อมูลที่ใส่ลงมาเว้ยแล้วชื่อข้อมูลนี้คือเสียงของโลกเอ้ยเสียงของ ดวงดาวนี้อ๋อ อ๋อ Alert system เหรอ You mean this is all related to that อ่าครับผมก็นั่นแหละ เนาะเออ professor บอกว่าเนี่ยเป็นโปรแกรมที่โคโนสสร้างขึ้นครับ ไม่ใช่เสียงของโลกใบนี้จริงๆ อืม System in case you already forgotten นะฮะ It was built to lead humanity to ฮะ utopia future to paradise we once lost Another Eden ขอบใจ เล่นคำอีกแล้วครับผม ก็คือ Another Eden เนี่ย เป็นเหมือนกับว่าสวรรค์บนดินที่มนุษย์เราเคยมี แล้วก็ไอ Proto Eden เนี่ย เป็นการสร้างเหมือนกับการชี้นำ มนุษยชาติไปสู่สวรรค์ที่เราเคยสูญเสียไป นั่นก็คือ Another Eden นะ เออ That voice of yours is just the sound of the speech ครับผม และเสียงที่เราได้ยินเนี่ย คือมันมาจากไอ้โปรแกรมนี้แหละ อ่า kind of warning เหรอ สรุปคือเนี่ยเป็นเพียงแค่ สัญญาณเตือนเองเหรอเนี่ย Guess that and that mean we don't need to sweat it, right? ครับผม ก็คือยังไม่ประมาณว่าพูดยังไงดีอะ เรายังไม่ต้องรีบร้อนอะไรในตอนนี้ใช่ไหมอืม Agree is only one capable of hearing ก็ผม ก็ ลิกะเองก็เห็นด้วยกับสิ่งที่professor พูดมาครับผม เพราะว่าคนที่ได้ยินน่ะ มีแค่ กิลลาดแล้วก็ลินบริกสองคนเท่านั้นเองนะ That's only if you are correct in your assumption that Gillard and Lundberg are the only two being capable of hearing it. ครับผม เรื่องเนี้ยมันจะถูกก็ต่อเมื่อ สิ่งที่เราคาดเดาไปอ่ะ มันมีแค่กิลลาดแล้วก็ลินบริกเท่านั้นนะที่ได้ยิน เออ ถ้าเกิด synth human ทั้งหมดได้ยินหมดเลยนี่แสดงว่าสงครามครับ อืม อ่าฮะ To hear the voice of the planet is just a side effect of certain piece of equipment ฮะก็คือปกติแล้วไอ้ลินบริกเนี่ยไม่ควรที่จะได้ยินเสียงนี้ แต่ตอนนี้มันเป็นเพราะ ชิ้นส่วนบางอย่างทำให้มันได้ยิน เออ A receiver that was also utilized in the mass เป็นเครื่องมืออันเดียวกันที่ใช้สร้าง synth human จำนวนมาก กำลังจะบอกว่าสงครามกำลังจะมาครับผมก็คือแม้แต่คือ synth human ทุกตัว หรือไม่ก็คือเกือบทุกตัวจะได้ยินหมด ถ้าเกิดไอชิ้นส่วนเนี่ยนะมันเกิดผลข้างเคียงขึ้นมา อือฮึ Access so badly that you mass produce a piece of technology you didn't fully understand ครับผม เอ้า เดี๋ยวก่อน นี่น่าจะเป็นแค่รุ่นใหม่นะ แค่พวกรุ่นใหม่เท่านั้นรุ่นเก่าไม่น่าจะมีนะ เพราะว่า professor บอกว่า เอ้ย อะไร นี่อยากได้ Chronos Legacy ขนาดถึงต้องสร้างชิ้นส่วนที่ตัวเองไม่เข้าใจขึ้นมาแล้วก็สร้าง แล้วก็ใส่ลงไปใน synth human จำนวนมากด้วยเนี่ยนะ ก็อย่างนี้แหละครับผม ใช้ของที่ตัวเองไม่เข้าใจฮะ ก็ไม่แปลกอะไรนะ But if you exactly he doesn't sound like he's lying, but how could he have hidden it from me for อ่าฮะ ครับผม ก็คือจากน้ำเสียงของไอเหม่งแล้วนี่นะ เรื่องที่มันพูดมาเนี่ย เป็นเรื่องจริงแน่นอน แต่ปัญหาคือมันซ่อนจากพวก professor ได้ยังไง และซ่อนจากทุกคนได้ยังไง Wait, there could be one another explanation of why I couldn't remember it. เออ จะว่าไปมันก็มีอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ว่าทำไมฉันถึงจำมันไม่ได้ ก็คือไอ้นี่ใช่ไหมโพตอนที่โพโนอันอันเอโพเออโพโพโตเอเดนระเบิดอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อืม โอ้ history change โอ้ ครับ ก็คือประวัติศาสตร์ที่เฮเลนาเปลี่ยนไปทำให้ professor ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้เลยไม่รู้เรื่อง หรือไม่ก็อีท่าไหนก็ไม่รู้แหละ professor จับไม่ได้ไม่รู้ ไม่ใช่สิ คือ professor รู้เรื่องที่เกิดขึ้น แต่เป็น professor ในไทม์ไลน์นี้ แล้ว professor ของเราคือมาจากอดีต เออ เลยไม่รู้ อืม อืม คุณ อ่าฮะ เอลโดก็ยังหัวช้าเหมือนเดิมครับผม เออ ไม่เข้าใจ Professor อธิบายหน่อยแล้ว Remember what Bianca said to us after we first changed the parts? She Never even heard of the Rebellion Circuit นี่ไง นี่ก็คือแบบนะ ก็คือมาเล่าเท้าความหลังจากที่เรากลับมายุคนี้ กลับมาที่ยุคนี้ครั้งแรกๆเนาะว่าแม้แต่ จำได้ไหม คำว่า Rebellion Circuit น่ะในยุคของเราน่ะในไทม์ไลน์ของเรามันมีอยู่ แต่ว่าพอเฮเลนาเปลี่ยนประวัติศาสตร์ คำนี้ก็ไม่ได้ถูกใช้อีกต่อไปเบียค่าเลยไม่รู้ ทั้งที่เบียค่าน่าจะรู้ อ่าฮะ นี่คือเหตุผลว่าทำ นี่คือการอธิบายเลยว่าทำไมเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้น ทำไม professor ถึงไม่เข้าใจ เพราะว่า professor ไม่รู้นี่เองครับผม อ่าฮะ Mass Product Unit are all capable of เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ใช้คำว่า all capable of hearing the voice เรียบร้อยครับผม นี่คือ Synth Human ทั้งหมดครับ ทั้งหมดเลยครับผม เยี่ยม ครับ สงครามชัดๆ Return to the topic at hand ครับผมก็คือตอนนี้อธิบายให้เอลโดฟังเนาะว่ามันยังไงเป็นไงมาไงกันแน่ ไอ้เมงบอกเอ้ยออกนอกเรื่องว่ะกลับมานี่ อ่า The boy is prone to get lost ครับผมก็ครับ ก็ professor ก็บอกขอโทษทีนะเอลโดไม่ค่อยเข้าใจนะต้องเราในฐานะ professor นะก็ต้องอธิบายกันหน่อยนะIn any case I agree that neither of us have the time ครับผมไม่มีเวลาต้องมา ไม่มีเวลาเหลือแล้วครับผม สวยแล้ว สงครามครับ อ่าฮะ Yes อ่าฮะ Act on what the ครับผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าพวก Synhuman ไม่รู้ฝั่งไหนมันจะก็คือนั่นแหละนะ ถึงแม้ทุกคนจะได้ยิน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำตามใช่ไหมล่ะ ก็อยากรู้ว่ามีกี่คนที่ทำตาม มีกี่คนไม่อยากทำตาม เซอร์ครับผม ปัญหาแล้ว ปัญหาแล้ว อธิบายมาซิเกิดอะไรขึ้น อ่าฮะ Factory have forced their way ครับผม ก็ Synhuman จากใต้ดินบุกครับ อือหือ อือฮึ อ่าฮะ It must be because of what they heard ครับผมนั่นแหละ เพราะไอ้เสียงเนี่ย I will deal with you ครับผม ฉันจะกลับมาจัดการกับพวกแกทีหลังนะ ปัญหาแล้วตอนนี้ I need to check อ่าฮะ on this situation personally. You go and check on the equipment in the emergency operation room ครับผม ก็ไอ้เมงจะไปดูงานไอ้ดูเหตุที่เกิดขึ้นนี้เองนะ แล้วให้หมอเนี่ยไปดูเครื่องมือ ครับผม ไอ้เหม่งต้องลงมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยครับผมเรื่องใหญ่จริงครับ ไปกิวลาด ทำไมแผลเป็นแบบเดียวกันเลยวะเนี่ย อือฮะ เราต้องไปด้วยเหมือนกันนะ เออ ต้องไปช่วยผู้คนครับ เรียบร้อย นี่เป็นแค่prologue ของ chapter ที่3ครับผม สุดยอดอะ โคตรโหด อืมฮึ ครับผม เปลี่ยน map ย้าย map ไม่ได้ครับผมตอนนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เอ้ย เดี๋ยวก่อนทรงผมใหม่เพียบ แม้แต่คุณยาย โอ้โห ดูเก๋ขึ้นมาทันทีอือฮะ ครับผมจัดการมนุษย์ทั้งหมดให้หายไปจากโลกนี้ที่ เอ้ย นั่นแหละ จัดการมนุษย์ทุกคนครับ ไม่ให้เหลือ Life form as to โดยเฉพาะไอ้คนที่เห็นว่า synhuman เป็นเหมือนเครื่องมือจัดการให้เรียบ มาเถิดมนุษย์จง มอบชีวิตของพวกแกให้โลกใบนี้ซะ แย่โคตรอ่าฮะเออ อ่าฮะ finally found ครับผม ดูเหมือนว่าพวกนี้จะได้ยินหมดเลยครับผม อ่าฮะ Is way to put it อ่าฮะ The AI is merely being overtaken อ๋อ ก็คือประมาณว่า เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ใครเป็นคนพูดเนี่ย เลนบริกบอกว่าแบบว่า ไอ้พวกเนี้ย พอได้ฟังคำสั่งจากโลกใบนี้ใช่ไหม ก็แบบเหมือนกับว่า ได้แรงบันดาลใจจากโลกอ่ะเพื่อให้ทำในสิ่งนี้อ่ะเออทำนองนั้น ไอ้เมงบอกว่าเพอเจอร์แล้ว มันแค่เต็มไปด้วยความโกรธเท่านั้นเองเลยทำเออ อ่าฮะ เออ มันเกิดเรื่องบ้าบออย่างนี้ขึ้นได้ยังไงเนี่ย The Rebellion Circuit was destroyed. That was the entire reason I travel back in time. ครับผม ก็คือเหตุผลที่ กิลลาดคนนี้กลับไปในโลก เออกลับไปในอดีตเพื่อที่จะทำลาย Rebellion Circuit ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วมันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นได้ยังไงเนี่ย And here I was thinking you were only acting on อ้าว แหมเอ้ยนึกว่านายกลับไปในอดีตเพราะว่าทำตามคำสั่งไอ้เหม่งซะอีก Let me guess you are trying to erase the Rebellion Circuit from existence อ่าฮะ for the Helena's sake ครับผม ก็คือนายพยายามที่จะลบ Rebellion Circuit ออกไปเพื่อ ทำที่ทำไปเนี่ยเพื่อเฮเลนาใช่ไหม I did what I did for myself and no one else. ครับผม ก็บอกว่าเปล่าเลยเขาทำไปด้วยเหตุผลของตัวเอง ไม่มีใครดี ไอ้นี่ทั้งนั้นครับผม คือเขาทำด้วยตัวเองเท่านั้นครับ But in the end it looked like I only managed to make the situation worse. ครับผม แต่ดูเหมือนว่าจะทำให้เรื่องมันแย่ลงนะ เออ จากกิวลาดคนเดียวที่ได้ยินตอนนี้กลายเป็นทุกตัวได้ยินหมดเลย ตลกแล้ว Proto Eden has always been watching us. อ่าฮะอ่าฮะ Perhaps the event is witnessed earlier in the underground factory were the final straw. ครับผม ก็ไอโปรโตเอเดนเนี่ย มันก็คือเหมือนมันก็เหมือนองค์กรมืดอ่ะ มันก็เหมือนกับ AI ใน cloud อ่ะเฝ้ามองการกระทำของเราทั้งหมดอ่ะ เออ แล้วการกระทำของเราที่ชั้นใต้ดินนั่นน่ะ เป็นเหมือนกับว่าพระเออเนี่ย โอกาสสุดท้ายอ่ะ เออ แต่มนุษย์ก็ไม่ได้เยไม่ได้ดีขึ้นเลยครับผม มันเลยสั่งคำสั่งนี้ออกมา แต่ว่าไอ้ โปรโตเอเดนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยทีมของโครโนสไม่เหรอ เออ Why would you create he why would a creation he named Eden chose to erase ครับผม ไอโปรเจกต์ที่ถูกตั้งชื่อว่าเอเดนเนี่ยทำไมถึง คิดอยากจะ ทำลายมนุษยชาติได้อะเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลย อืม That's nature of your statement. I ประมาณว่า โปรเจกต์ที่ชื่อเอเดนน่ะ ไม่ได้หมายความว่า หรือของที่โครโนสสร้างขึ้นมาแล้วตั้งชื่อมีเอเดนอยู่ในชื่อน่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผลดีกับมนุษย์ซะเสมอไปประมาณนั้น Only purpose was to gather incredible amount of data ครับผม ก็ สรุปก็คือ Super AI ครับ โปรเจกต์อันเนี้ย Proto Eden น่ะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลมหาศาลเท่านั้น นะ ฮะ I wasn't gather any source of autonomy ฮะ so it shouldn't be capable of making decision like this on it ฮะ มีใครควบคุม Proto Eden อีกทีหนึ่งเหรอเนี่ย มันคือเป้าหมายของมันมีเพียงแค่อย่างเดียวครับผมเก็บรวบรวมข้อมูล มันไม่มี ความสามารถในการตัดสินใจเรื่องนี้ อ่าฮะ มีคนสั่งเหรอเนี่ย Most likely yes, someone must have told it to calculate the path to an ideal world and then order it to make the world a reality ครับผม มีคนตั้ง คือมีคนสั่งให้โปรโตเอเดนอะ เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็คิด วิเคราะห์แยกแยะ เพื่อสร้างโลกที่ perfect ที่สุด ประมาณนั้น แล้ว เออฮะ แล้วก็แบบว่าพอได้โลกที่ perfect ที่สุดแล้วก็ถูกสั่งให้ จัดการเลย ประมาณว่าพอได้ผลมาแล้วก็เริ่มเลยครับผมทำให้โลกไปสู่ในเส้นทางนั้นให้ได้ และการที่จะไปสู่เส้นทางนั้นได้ มนุษย์ต้องสูญพันธุ์เรียบร้อย เยี่ยมมาก เออ สรุปก็คือตอนนี้มันหลุดการควบคุมไปแล้ว อืมฮึ Value of data is sending out are more than the mass product unit can handle ครับผม ข้อมูลที่ถูกส่งมาตอนนี้ให้Synth Human ทั้งหมดน่ะ มันเยอะเกินกว่าที่เหล่า Synth Human จะรับได้ มันก็เลยบ้าคลั่งสินะ นะ you must อ่าฮะอ่าฮะก็คือประมาณว่า professor ช่วยที เออ We know that from the very start Helena ก็คือนั่นแหละเฮเลนาก็ขอให้ช่วยมนุษย์นะเนาะเออประมาณนั้น อ่าฮะ อือฮึ You choose to find a path towards rather taking revenge อ่าฮะ That was the day I realized we really could have a future together ครับผมนั่นแหละนะ ก็ พวกนี้ก็ยังมีความฝันแบบเดิมครับผมว่าเออมนุษย์กับ Synth Human ยังอยู่ร่วมกันได้เนาะแล้วเอลโดก็บอกครับผมว่าเออทำไมเขาถึงคิดว่า เออ มนุษย์กับ Synth Human อยู่ร่วมกันได้อย่างแน่นอนนะก็คือนั่นแหละก็คือเล่าเรื่องสรุปเรื่องตัวเองให้ฟังนะเนาะเออ เออไปกันเถอะทุกคน อืม ไป หยุดพวกมัน เฮ้ย ยังไงครับผม รอตรงนี้ก่อนได้หรือเปล่า หนูสัญญาว่าหนูจะกลับมานะ เงอ alright อ่ะฮะ ก็ได้จะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะ ยังไง professor ไอแมง I assure you prepare the for safe อ่ะฮะ ก็ผมก็คือฉันคิดว่านายเนี่ยเตรียมสถานการณ์ป้องกันไว้แล้วใช่ไหม แน่นอนดิ We install a self โอ้โห วางโปรแกรมทำลายล้างตัวเองไว้ด้วยนะ ใส่ไว้ในตัว Synth Human หมดเลยนะ เยี่ยม Don't hesitate to ครับผมใช้มันซะ อย่าลังเล แล้วไปไหนแล้วนั่นน่ะ เออ To help out my own อ๋อครับผม professor แกก็มีทางหนทางที่จะช่วยของแกเองอะเนาะ แกก็จะไปทำหน้าที่ของแกครับผม I'm going to need to borrow a few of your toy ก็คือตอนนี้มันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินครับผม professor ก็จะขอยืมหุ่น ยืมของเล่นของไอ้เหม่งสักนิดหน่อยหนึ่งนะ เออ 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 ครับผม professor แบบว่า นะ ทุกดอกจริงๆครับผม เฮ้ย กวนไอ้เหม่งทุกดอกจริงๆ อ่าฮะ I'm going to begin preparation to put a stop ครับผม ฉันจะเริ่มการทำลายล้างตัวเองแล้วนะ เออ นายอยากทำอะไรก็ทำเลย อือฮึ Even without the rebellion circuits fanning the flame ฮะ humans still treat the synth human badly enough to start the war ครับผม ถึงแม้จะไม่มี Rebellion Circuit มนุษย์ก็ยังทำไม่ดีกับ Synth Human ครับผม สุดท้ายก็คือสร้างสงครามอยู่ดีอะนะ เฮเลนา It seems we were naive to believe the human could ever make your dream a reality ครับผมเฮเลนาเรานี่มันช่างอ่อนต่อโลกจริงๆ ที่คิดว่ามนุษย์ จะทำให้ฝันของเธอเป็นจริง ทำนองนั้น โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เราไว้ค่อยเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ